บ่
บ่ให้เราเมื่ออยู่หันก่อนหั้นนะ
ตะกี้เห็นเลยค่ะบ่เคยเคยเห็นป้าป้าวอนป้าแวนนั่นคือมันแบบนี้นี่คือมีฮอดป้าวอนป้าแวนเข้ามาละบาดนี้อะตะกี้คือบ่เห็นว่ามีป้าวอนป้าแวนซะดอก
บ่แม่นให้เราพักอยู่หันก่อนให้เถิดเอ้ย
เออ ตอนมันนั่น
ความหมายอะนะ ให้เราพักอยู่
บ่ฮู้เรื่องหยังนี่นะมันเฮ็ดหยังก็ว่าเฮ็ดไปเบิดเออทำลาย
เพราะว่า ทั้งป้าทั้งลุงเราก็อยากให้หลานเราดีแล้วเศร้าหั้นนะแต่เมื่อพักอยู่หันก่อน
บ่เช้ามันดีนะมันเป็นหยังบ่เว้าแต่ทีแรกค่ะ ยังบ่ถามตั้งแต่พุ่นน่ะมันวิทย์ทุกข์วิทย์ยากคือไปซี่เพิ่นอยากมาเชื่อมาเชื่อเอานี่ได้เองเอานี่ได้ค่ะจุดที่เขาบ่สิเสียแหละอ้าวคันว่าอันนั้นก็พ่อแม่จะทิ่มหมดเฮาแหละ
เธอเดือดมาก มันความหมายของพ่อแพทย์น่ะอยากได้ลายเซ็นของลุงชาวใบซื่อๆเพื่อ
อ่า
เออ
ยืนยันว่าการพากการไปปิ้นปัวหั้นนะเพราะว่าเฮาน่ะมันตัดสินใจแทนบ่ได้
เอาก็แม่น
เพราะว่าเพิ่นน่ะถึงสิบ่สนใจใยดีส่ำใดก็อย่าแต่ว่าเพิ่นเป็นญาติผู้ใกล้ชิดกว่าให้เฮาหั้นนะโดยพี่น้องไอ้เปิดภาพขึ้นก็ได้ เตรียมตัว
กับลุง
สิคุยกับไอ้เทิดอย่างเป็นทางการสิเอาจังใด
อ่าถูก
ในเมื่อเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้น ไม่ยอมดำเนินการสักทีเพิ่นว่า FC คอมเมนต์แต่ว่าทางทีมงานเฮาก็เร่งเต็มที่แล้วพี่น้องต้องเข้าใจกันนะเด้ออันนี้ก็ได้
FC เป็นให้บ่เดี๋ยวนี้ฮะ
นั่นเด้
ใช่แหละ
ใช่แล้วว่าบ่ดำเนินการอาสำบายดีไอ้เทิด
จ้าสวัสดี
ไปไปไปนั่งห่มก่อนมันพูคอนพู
ใช่แหละ ใช่มันน่ะ
เพิ่นไปเหี่ยว
ไปแล้วฮะมันไปแล้ว
ฮะ
มานี่นี่ไปนี่ไปนี่เถอะ
อ้าวมันไปแล้ว
ก็ไป
พอไปคือว่าไปเหี่ยว
บ่เทิดเราแห้งเป็นผู้นะฮู้จัก
รีบ ฮะ
ไปเลยที่บ่เทิด
ไปเลยแล้วบ่เดี๋ยวนี้
หมอเราไปเยี่ยวไปเถอะแล้วย่างไปนี่มันมีคนนอนนี่
เออ ว่าดอกสิไปสิเอามาคุยเวียก
ว่าเราไปรีบเราไปวะ
หนาให้เราไปนั่งอยู่คอนไม้นะไอ้เทิดมันจะบ่ห่มบ่ได้นะพี่
มานี่มานี่
ออกมาพี่ พี่
นี่มานั่งมานั่งน้ำกันกับเรานี่มามามา
จะไปตามนี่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 เขาเทิดนี่เราเข้าไปนี่
เออ
เอาไปนี่
เออตามนะแม่
มานี่ มาตามว่าเจ้านอนนั่นแหละมาเบิ่งดู
ขอนไม้มันจะนอนนั่นแหละ
อ๋อ
มาอยู่ใกล้กันกับเราฮะ
เอา
เอา
เอา ตู้เย็นนั่นน่ะ
บอกเทิดไปแล้วบานตาม
บ่เทิดว่าสบายเราไปแล้ว ทางบ่าวบอสกับพอเราแกดว่าเราไปเหี่ยว
บ่ได้เอา
แต่ว่าบ่เทิดว่า
เราแล้วเราว่าไปเหี่ยว
เราไปอยู่แล้วว่าซั่นพี่น้องเลย
เจ้าว่าเราหนีไป
ล้อนี่ก็เราจูดเรือแต่กงเด้
ตอนนั้นแล้วว่ะ
จูดล้อให้นะนี่
บ่าวเทิดว่ามือวานว่าล้อก็เราจูด
ล้อไผ
ล้อบ่เทิดนั่นแล้ว
จูดแล้วเนาะล้อก็ได้ เออนั่นน่ะบ่มีหยังยังเหลือแต่กล่องนั่งลงนั่งลงผมบ่เห็นสบายก็ได้
อันนี้เรานั่งบนนอนนะดิ
นี่ก็ว่าผีเฮ็ดบ่จะเว้าน่ะผีลูกเจ้าเฮ็ดบ่
สบายมานอนนี่
ทีลูกเฮ็ด
เอ้า
อันนี้ก็ดี ลูกไปสิไปเฮ็ดแม่ให้ได้ชวนเราออกไปนอกถูกปะ
ให้เราไอ้เทิร์นมันเข้าไปนั่งคุยในหันรถ
มึงมายังอันนี้ใบ
อืม
แต่หาใช้กระแตบหนูคักจะได้นี่
บ่
ไอ้เทิดบ่ไอ้เทิดนอนนี่
อันนี้ได้
ไอ้เทิดนอนก็สบาย
นอนหมดมือสิ
มานอนยังในนี่เทียงกำลังบักใหญ่
บ่แล้วหมู่บัดนอนอยู่หั่นเต็มเราอ่ะ
เออ
ถ้าสิ
บัด
เอาเมียนอนบัด
นอน ใช่แม่นอนผู้เดียวบัดคือพูด
เวเว
รบกวนหมู่
เวลาจะจึกกันบ่
เขาด่าเงินเนาะบ่ใบมึงมายังนี่
อืม
บ่เมื่อบ่
ขอจะพาไปเที่ยวอยู่บ้านอาเบย
หึ
เอาไอ้เทิดน่ะ คิดว่าผีเฮ็ดบ่เอาเว้าลองเว้าอีกเทื่อหนึงดู
ให้ FC เบิ่งนำกันนะ
ให้ FC พังนำกัน คือจะบอกกินนี่นะ
เอาก็จะพามันไปทางอันนี้ก่อนเนาะ
อ๋อ
อันสิเจ้านะเฮ็ดคือข้อยนี่เป็นผีปอบเนาะ
ผีลูกบ่ไอ้เทิด
อ่า
ไปทางนั้นไปทางนี้เฮ็ดคือว่า
จะเว้าหั่นนะ
จับข้อยน่ะเอาไปซ่อนไว้
เอ อ
อืม
ต้องเป็นแหละนี่
พี่ลูกผู้ตายไปนะ
แม่นบ่ไอ้เทิด
มัน มันอยู่จักเพียงมันน้อยๆหนึ่ง
มันไม่อยู่ในเฮาเนาะ
มันยังอยู่กับเจ้าอยู่
อืมว่า
เอาแล้ว
อ่า
เอาแล้ว
ไอ้เทิดจะ
ตอนนี้เฮาก็บ่ทันได้ว่า
บ่อยากเข้าเอาไป
เฮาอยากไปเฮ็ดอันหยังก็คือเพิ่นเว้าหั้นแหล้ว
เอาแล้ว
มันก็เบิดแล้วเงิน
ตอนนี้นะ
การกำเนิดก่อนว่า
เนาะ เอามาปูเรื่องลูกเรื่องเต้าก่อนอีก
อ่า
บ่ย่านงูออกมาบ่เฮ้ยนอนนะนี่
ไปทางนี้แหละ
ไปเบิ่งก่อนรถตันทางรถไฟเขานะวะ
ถ้าว่ามันบ่นั่นแหละก็เฮาจังไป
ฮะ
ก็มันก็บ่ได้โดนเนาะ
อืม
ก็สิว่ามันเว้าแต่คำเก่าของมันนี่เห็นบ่
โย่ให้แล้วตุ
เว้าในได้เถิด
ซ้ำๆแต่ละมื้อแต่ละมื้อมันสิเว้าแต่คำเก่า
แล้วเว้าแบบใดน่ะ
ฮะก็คือที่เจ้าเห็นมันเล่าหั่นแหละเห็นบ่
ข้อยเห็นเราเว้าไปเบิดได้มันหยังก็ได้
ลามปลอดภัยใหม่ป้า
อืม
มานอนในนี้บ่ได้ปูชาดบ่ได้กางมุ้งกางยงติ
ผ่าตัง
ข้อยสิชวนเราเมือเรือนป้าวอดในเถิดมื้อนี้
เนี่ยบ่บ่ไหว
อ้าว
เพราะว่ามันก็
เดี๋ยวมาแล้วเนาะ
เมื่อก็เมื่อก็ไป
อืม
เพราะว่ามันก็ค่ำเติบเลยนะถ้าสิไปมื้อนี้ก็ได้
มันไปไม่ได้หรอก
เป็นมื้ออื่น
เธอ
มื้ออื่นเช้าข้อยสิมาแต่เช้าข้อยสิโทรนัดไอ้น้อยกับสาวแหล่นะ
ไปนะ
แม่น
อย่าพาว
อ้าวไอ้เทินห้ามเลย
พี่เจ้าหรือพี่ช่วยไปไหว้ปุบปับเลยเนาะให้คอยไปเบิ่งทางนี้ก่อนนี่ว่าเมื่อยคอยสิแวะมึง
เจ้าสิปัวทั้งผีก่อนบ่
อืมมาเบิ่งถามยาเพิ่นเพิ่นสิบอกให้ได้เฮ็ดจังไดเฮ็ดจังได
เถอะ
เออ
นะ
เอ้าเป็นได้จ้ะมื้อนี้เมื่อนำกันเลยเป็นไดแวะเบิ่งมื้อนี้เถิด
เอาแล้ว
ฟังเว้านี่เจ้าจากเบิ่งทางนี้เทื่อมันดีขึ้นแล้วสิบ่ไปเนาะ
อืม
เอ
โอ
อื้
บ่อยากเอา
อ
ม
ไปปานใด
อ้าว
โอ้ยเถิด เมื่อแวะเบิ่งเป็นได้จ้ะมื้อนี้พาเราไปอันนั้นเบิ่งถามย่าถามหยังเบิ่งบ่มีแนวเฮ็ดบ่
ถึงไฟลากไปเถิดมือน้ำ
ก็เดี๋ยวสิรู้จักแล้วว่าเนาะ
คณะญาเป็นอาจารย์นั่นอย่า
แม่น
อืม
ไปถามเถอะอย่าไปถามถึงมันก็กินหัวหญ้าอะไรคะญาเป็น
อืม
ย่าย่าแก้วบ่
อาจารย์นะ
ย่าอยู่ไสจ้ะวะน่ะ
มันก็กินแล้วหัวหญ้านะ
ในวัดนั่นแหละ
เออย่าแก้วน่ะไปไปหาไปให้เพิ่นผูกแขนผูกหยังให้เลย
อันเพราะว่าอาญานั้นสั่งกรรมฐานสะพานลอยแล้วได้ให้เอา
อืม
ให้เอาคอยน่ะ
อืม
มาจากผู้หญิงมาจากผู้ชายได้ให้กับเฮานะจากดวงวิญญาณผีผู้อยู่ในถาดได้ให้กับเฮานะ เขากินดิบแล้วแหละตัวนั้นนะพ่อฮะแล้วเป็นคนกินนะแม่ของพ่ออีกเป็นคนกินให้นะเฮ็ดแล้วแหละให้กับเฮานะให้นะบ่ปากบ่เว้าบ่ได้ให้มือกระซ้ำผักนั่นอวบหัวบาดเดียวก็ให้เลย
แม่น
อันสิบ่แพ้ศักดิ์สิทธิ์ให้บ้านกูคือกูเอาอยู่ดงพุงแล้วเขาจับกูนะกูเอายังผิดอีกของเลยแล้วเขาจับ
อืม
ไปไปไป
ไปไปไปให้เถิดไป
กินแล้วข้าวหน่อย
เรากินขนมกินแซนด์วิชสองอันเมื่อกี้นี้
มาไปไปเวลาสหก
ไปหาตายยังกูบ่ได้โทษ มึงสิไปกับมึงไปแม่มึงอยู่พุ่นพ่อมึงอยู่พุ่น
บ่ไปบ่
กูอยากไปแต่ลักซองเลยนี่ลักห้าเดี๋ยวนี้มันไม่อยากกูอยู่ในลักห้า
โอ้ไปรักหา
เขาทานซิ่งเลยอยู่ในลักเก่านะกูต้องการไปพวก
อืม
พวกโทรศัพท์นะเดี๋ยวนี้นะไปไปรุ่นมันนี่นะ
ไปโทรศัพท์โทรศัพท์มึงเนี่ยจ้ะ
แต่ว่ารุ่นเอานะเข้าไปคอยได้เดี๋ยวนี้นะ
เออ
แต่ว่าเขาฆ่าคอยตายก็คอยยังมีความจำหมดเลยนะเออ
ไปไอ้เถอะ
เป็นยังไงจ้ะ
พาเราไป
กูยันมึงผู้เป็นลูกน้องเขาพาเต็มซื่อๆเขาพาแววซื่อๆนี่มึงเป็นลูกแม่เพชรซื่อๆนี่เป็นทานซื่อๆเขาพาแววนี่จนน่ะกูเตะปากซื่อๆจนน่ะ
อืม
เลย
ตายหย่อนจนน่ะนี่นะ
ว้าวเลอะเทอะไปเนาะ
ไปไปเถอะ
เออกูไปเอาตำรวจตายหย่อนนะทหารนี่ทหารลักเอาเมียนะก็แอว
พา พาเราเมื่อก่อนปะ
ไปโหหมด
เมื่อกันป้าวอนก่อน
มึงไงยัง
หึ
เฮ็ดยัง
มาส่งเราก่อนนะ
ปาวอนแล้วจะมีสิทธิ์ตัดสินใจบ่
บอกให้เราเมื่ออยู่หันก่อนหั้นนะ
อืม ตะกี้เห็นเลยจ้ะบ่เคยเคยเห็นป้าปาวอนป้าแวนแต่คือมันแบบนี้นี่คือมีฮอดป้าวอนป้าแวนเข้ามาละบาดนี้อะ
เอาเลย
ตะกี้คือบ่เห็นว่ามีป้าวอนป้าแวนซะดอก
โมเมนต์ให้เราพักอยู่หันก่อนให้เถิดเลย
เออ ตอนมันนั่น
ความหมายอะนะ ให้เราพักอยู่
บ่ฮู้เรื่องหยังนี่นะมันเฮ็ดหยังก็เฮ็ดไปเบิดเออทำลาย
เพราะว่า ทางป้าทางลุงเราก็อยากให้หลานเราหลีเราเศร้าหั้นนะแล้วเมื่อพักอยู่หันก่อน
บ่เช้ามันดีนะมันเป็นหยังบ่เว้าแต่ทีแรกค่ะ ยังบ่ถามตั้งแต่พุ่นน่ะมันวิทย์ทุกข์วิทย์ยากคือไปซี่เพิ่นอยากมาเชื่ มาซื้อเอานี่ได้เองเอานี่ได้ค่ะจุดนี้เขาบ่สิเสียแหละอ้าวคันว่าอันนั้นก็พ่อแม่จะทิ่มบนเฮาแหละ
เธอเดือดมาก มันความหมายของพ่อแพทย์น่ะอยากได้ลายเซ็นของลุงชาวใบซื่อๆเพื่อ
อ้าว
เออ
ยืนยันว่าการพากการไปปิ้นปัวหั้นนะเพราะว่าเฮาน่ะมันตัดสินใจแทนบ่ได้
เอาก็แม่น
เพราะว่าเพิ่นน่ะถึงสิบ่สนใจใยดีส่ำใดก็อย่าแต่ว่าเพิ่นเป็นญาติผู้ใกล้ชิดกว่าให้เฮาหั้นนะ
แม่นเป็นสายเลือด
ผู้นั่นนะลุงอะนะเป็นคนใจหมู่สิลางสิ
แม่นไอ้เทิด
ถ้าเฮาสิปัวนะถ้าเฮาบ่สิปัวเออแม่นอยู่เฮาบ่สนใจบ่ต้องการลายเซ็นหยังจากเขานะเฮาบ่ไปสนเขาก็ได้
ลางว่าไปพูดมาไปคอยนะ ลาง
แม่นเฮามิดเฮาปล่อยไปนะนี่เฮาบ่ต้องไปหาเราก็ได้เนาะ
เอาพังพวกนี้ก่อนเอาอยู่ไปเบิ่งทางนี้
แต่ว่าป้าลุงเขานะเอา
โอ
ก่อน
เงินคอยนะตายน้อย
เดี๋ยว้พาเราไปเบิ่งพ่อเพชร
เห็นว่าแนวใดไอ้เทิดก็ว่า
แล้วเจ้าก็เอาไปเลยแล้วเดือนเรื่องเลยแล้วเจ้าก็เรื่องเนี่ยเนาะเอาอะไรตอกอะไรเช่นเราก็ได้
บ่เดินบ่ได้ได้คันเจ้าบ่เห็นดีมาเพราะว่าเดินแล้วแล้วมันก็ทั้งเจ้ายังบ่แล้วเด้
แม่น แม่น
บ่ข่อยไปทางนี้คันว่ามันเป็นอะไรเขาก็ฮู้เนาะคันข่อยไปเลยก็
แต่ว่าป้าวอนนะสิตายคือนานตายซะมันเป็นลูกใครป้าวอนนะทำไหน
เนาะจักจั่งใดข้อยก็ได้มาบดเลย
เออเดินเรื่องบ่ได้เด้คันไอ้เทิดบ่อนุมัติเพราะว่าเมียเรา
เราบ่อนุญาตเนาะ
ข้อยก็อุกใจคือกันแบบว่า สมมุติว่าไอ้เทิดบ่อนุญาตแบบคือแบบกีดกั้นแบบรู้สึกผิดนิดใดนิดหนึ่งอะนะข้อยก็ได้
โอ้ยไปเดินเรื่องเทื่อเว้าพื้นให้มาไอ้เทิดใจบ่ดีมาเราบ่พอใจมันก็ลำบากเฮาอีก
แม่นอยากให้เทิดเต็มใจหั้นแหละ
อ้าว
ได้เทิดเด้
เข้าใจอะข่อยอยากให้เอาไปทางนี้ก่อนข่อยไปทางข่อยก่อนนะเดี๋ยวนี้
เอ้ามีแต่ว่าให้พ่อแพทย์บอกผู้ใหญ่เพิ่นแล้วใจเย็นไอ้เทิดเพิ่นยังสิเบิ่งทางนี้ก่อนเพราะว่าการ
พาให้เราไป
อืม
มันก็บ่ได้โดนดอกเนาะคันสิเว้าอย่างหนึ่งก็
ตัดสินใจก็
อืม
เฮาก็อยากช่วยเข้าใจอยู่คำว่าอยากช่วย
ไปไปสิไป สิไปก็
แต่ว่าเฮาก็ต้อง
สิไปเอาว่าให้ตายก่อนตายเลยมึงมีซองร้อยล้านเขาก็มาเอา
เคารพในการตัดสินใจของผัวเพิ่นได้
กันกูตายไปนี่เทวดาเราสิเอาจนหมด
ข้อยสิปรึกษาผู้ใหญ่เพิ่นอีกซั้นนะ
มันพวกอบซีเอฟซีในไม่ยากนะเราเป็นอบซีแล้วเราไล่ขนาด
นั่นแหละก็ปรึกษาเพิ่น แบบนี้มันบ่รอด
อบซีแล้วนะคะ
ไอ้เทิดสิไปเบิ่งหมอก่อน
อืม
ไอเต็กแหละเป็นคน้
โอ
อับมาส่งน่ะ ไม่ยาค่อยได้ไล่คอยดูนี่นะก็พอเต็มนะมันตีพอเต็มมันเป็นบ่าแล้วพอเต็มมันปะแกส่งไปปะเปื่อยเลย
คนปกติคน
ไอ้เทิดแต่บ่อยากจะเจียบบ่จ้อย
ป้ายามามันไม่สิเฮ็ดแบบนั้นเนาะ
เจ้าคิดว่าบ่แม่นเราลายยามาบ่
แก้เสือแก้ไข
มันบ่แมนนะเรื่องแมนนะปกติเขาไม่ได้เป็นแบบนี้
ปะบอกปะผู้ให้เฮ็ดให้ค่อย
สิไปว่าเนี่ยคอยสู้อยู่มาแต่ก็อยู่ในตำรวจ
อืม
แต่อยู่นำเขาพอเต็ม แต่อยู่นำตัวเขาตัวไหนจนได้ลูกเสียคน
กินมันก็บ่กินมันก็แบบนี้เอาเจ้า
ให้จักแนวเนาะ
แต่ผู้คนลงมือให้แรกๆเขาหูนะไปจับไปหมดเลยนะหูหมอหูหมอนะเป็นเป็นตำรวจกับเขาให้คอยกับเขา
สรุปว่า ไอ้เทิด
เอาไปส่งคอยขึ้นมาแล้วก็ไปเอาลูกคอยแล้วก็พ้องคอยพ่อ
บ่อยากให้พาวเอาไปเนาะ
มันบ่แม่นสรุปว่าแนวนั้นเราสิเบิ่งทางนี้ซะก่อนพ่อแพทย์
อันนั้นแล้วสรุปว่าเราน่ะยังบ่ทันได้อยากให้พาวเอาไป
เราจะไปเฮ็ดทั้งพีทั้งสร้างซะก่อนระหว่างอันนี้
แล้วสิไปเบิ่งตัวทางนี้ก่อน
อ่า
มันบ่ทันได้อันนี้นะบันไดเนาะเอาไปเฮ็ดเบิ่งทางนี้ก่อนนี่แหละมันอยู่ใน
แต่ว่าทางนี้บ่ดีขึ้น
กระทั่งคือค่อยเว้ามันก็ยังเปลี่ยนไปเลยคนน่ะ
โอ้
อืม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 
โดยโดยเอ้าถ้าข้อยก็อยากให้ ลูกเมียเจ้าดีเศร้าเลยเธอเลยก็หวังดีหั้นแหละไผก็ได้หาทางช่วยกันแม่น
เอา ไปบ่อยากให้ดีเนาะ อ่า
เจ้าก็หาทางทางนี้
ข่อยนี่มันพอแห้งเลยได้ข่อยน่ะ
อ่าอ่าอ่า
หาทางออกซอยกัน
หาทางออกช่วยกันได้
อืม
ก็ว่า
เธอเลย
อันไปทางนี้นี่จังมืออันบ่เถอะประมาณมือสองมือนี่บ่
อืม
อื
ประมาณมือสองมือคือสีหูผลอยู่พี่น้องเลยว่าสาเหตุที่พาให้ทางสบายเป็นแนวนี้ย้อนว่าสาเหตุใดเนาะบ่เถอะจะไปเฮ็ดทางด้านแบบว่า
ม
เวลานอนก็มันก็นอนแต่น้อยๆนี่เนาะ
ไสยศาสตร์ซะก่อน
โน่นแบบไหน
อยู่กับเฮาก็
เออให้ให้ป้อมบ่ให้รูปหลัง
เจ้า
อืม
เจ้าละสงสัยว่าเด็กน้อยเฮ็ด
เออ เจ้าเลยสงสัยว่าลูกเจ้าน่ะมาอยู่นำบ่อยากไปไส
อืม
อืม
นะบ่บอดเด้
แบบนี้นี่เอง
นะ
มันทำโตคือเด็กน้อยนี่คนน่ะ
อ่า
เห็นว่าเวลามันขี่มันเหี่ยวเวลาให้ห้องน้ำเขาบอกมันก็บ่คือบ่เฮ็ดดอก
เอออันอันนี้ข้อยก็บ่ฮู้นำผู้เจ้าอยู่นำกันแล้ว
อ่า
ตัวนี้นะ แต่ว่าข้อยสิคุยกับผู้ใหญ่เพิ่นอีกเทื่อนึง
แต่เรื่องไปน่ะไป
เจ้าพร้อมอยู่เนาะ
อืม
แต่เจ้าจะเบิ่งตัวนี้ก่อนอืมแต่มื้อใดล่ะเจ้าสิว่างเวียกบัดไปเบิ่งนำกันมื้อนี้ไปได้บ่
อืม มันนี่น่ะก็ว่าสิเมื่อมันนี่นะ
แม่น เออไปซะไปเดินเรื่องเลย เมื่อเบิ่งอัน เมื่อเบิ่งนำเพิ่นแล้วก็สมมุติว่ามันเป็นนู่นเป็นนี่เพิ่นว่าให้แต่งกรุงแต่งแก้เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เราก็เฮ็ดก่อน
อืม
มื้อสองมื้อแล้วต้องเอาไป
อืม
เนาะเอาไป
ว่าเขาบอกแม่นะเขาไล่เขาแต่บ้าน
เมื่อเบิ่งนำกัน
อืม
นะพี่น้องเอ้ย
แต่เป็นสู้ก็อยู่หันแหละเตือน
แล้วไอ้เทิดสิกลับมาอีกบัดนี้เออรถจักรที่เจ้าขี่เมื่อมื้อใดได้ใส่เทิด
เขาไล่เขาแต่พุ่นแหละ
อยากอันนี้ก็เจ้า
อันคนมาแต่พุ่นอันยาคูคำกับยาคูปอนนั้นไล่เขาแหละ
เออเพิ่นให้ยืมบ่เดี๋ยวข้อยสิเอา เงินให้ค่าน้ำมัน
รถจักรนะ
แต่
อา
เออในรถไถ
วัฒนธรรมนะเขาไล่เขาแต่พุ่นแล้วเขานะ
เออบัดบัดเจ้ามานะไอ้เทิด
เขายันโทษนะเขาตีคอยตายแล้วมีคนเอาลางคอย
เบิ่งรถไถก่อนนี่
เอารถไถบ่
นี่นะ
มันรถไถกับสิเมื่อกันเหรอวะ
คอยเจอหมดแต่ผู้เอาลางคอยนะ
เออไปไปไปเมื่อซะปะมันสิค่ำ
เดี๋ยวมันจะคำ
เพื่อสิ
เว้านำเจ้าของสวนเพิ่นก่อนได้บ่าวเทิดเอ้ย
ตามเจอ
เดี๋ยวว่ายังก็เจ้าของสวน
ขอขออนุญาตเจ้าสวนเจ้าของสวนเพิ่นก่อนเฮาเฮาไปเวียกเฮานี่ก่อนอยากขอให้เพิ่นนำผู้เด้
ตะเกียวยังก็เจ้าของสวน เจ้าของสวนกาวเอาสบอก ยานว่าคอย
จังน้อยว่าไปทางไหนก็บ่บอก
ใครคอยว่าเจ้าของสวนกันเลยนี่
นั่นนี่ญาติเพิ่นว่าเฮาให้เฮาอะนะ
เจ้าของสวนมากาเตียงความแล้ว
อ่ะพี่น้องเอ้ย คลิปนี้ก็เกือบระงับเหตุบ่อยู่ <sighs> เฮ้ยจักสิว่าแนวใดละไอ้เทิดเราก็เดือด เราบ่อยากให้เอาเมียไป
ของแม่น
ของไผแหละนี่
ของมึงระว่ะ
คือคักแท้
เหนือน่ะ
นี่อย่าง
ของเราหน้าแล้ว
เฮ็ดลิ้นอะนะ
ของใครเลยนี่
ของเฮ็ดลิ้น
เอามึง
เฮ็ดให้กู
เออ
มา
โอ้ยเละเฮ็ดให้
แล้วใส่ยาสูบคอยได้ ของคอยนี่โยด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 
โอ้ยหนักเลย
เฮ้ยสูบนะ
มือปิ่นมือปัว
หมดแล้ว
ทางหูทางตาบ่เห็นตามความเชื่อของไอ้เถอะเราจะผัวเมียเราทางนี้ก่อน
อ๋อ อ่าที่จะเบิ่งดูมันเขียนหาเอาที่จะเบิ่งดูในพานน่ะในไม้หาเอา
ก็ สิพาลงไป เราบ่เขียนนะ
เออไปมันคิดได้จังไดเอา
โอ้แต่งเราเขียนเป็น
เขียนหยังอันนี่นะ
อ้าวกับมันยังก็บ่ยักแล้วเนาะ
ไปไปจ้ะไปเมื่อปะ
ระบบเลข
อืม
ไอ้เถอะ
อืม
ไป
ไอ้งู
เจ้าสิขี่รถไถบ่เมื่อน่ะ
อืม เออเออ
โอ้ไปทางนั้นไปสิตามหลัง
ไงเด้นะ
บ่แล้วรถไถมันบ่ได้ไวมันบ่ง่ายเลยบอกว่า
หมดน้ำมันเป็นโล
บ่ได้ไกลไปไหนดอกลาดทางข่อยมานี่
เพราะว่า แม่นเพราะว่าอัน
ขี่รถจักรเด้
อ้ายเพิ่นก็อยู่เมื่อเนาะ
อันนี้ชาวบ้านอยากขี่รถจักร
ทางเวียกเพิ่น
บอมัน
แล้วจะขี่รถจักรบ่
บอเนี่ย
จะขี่รถจักรก็ขี่น้ำไม้ก็ได้ใช่ปะ
โย นี่พูดถึงบัลลังก์เต่านี่ทับเนาะ
เดี๋ยวไปจับ
ตั้งไว้ซื่อๆเด้นะเฮียเอ้ยนะ
ไปตรึม
มันล่มมา
ให้ขี่รถจักรนะ
มุนปุ้ยเด้อเจ้านะ
ถ้าสบายแล้วจะขี่รถจักรก็ขี่ไปขี่น้ำไม้ก็ได้
ไว แท้แหละนั่นน่ะกูน่ะ
จากความพี่น้องเนี่ยพอน้องแฟดก็ได้
ไว
ยังไงยังยังกูของกูของกูไพ่ชิวน้ำเจ้า
ให้เพิ่นคุยกันก่อน
เฮ้ยจะสูบนะไม่สูบดีกว่า
บ่เมิดเมิดแล้วอย่าสูบมันบ่มีอย่าอย่าซองไหม
อืม
มีอย่างในนี้มีแต่บางหิน
เก็บไปยังมึงหินน่ะ
อืม
สิพากันไปทางใดก็เดี๋ยวนี้นะสิเมื่อเบิ่งผีน่ะบ่
มากระทุน
อืม
ถามหมอถามยามถามน้ำไผไอ้เถิด
เว้ยทำง่ายอยู่วัดนั่นแหละ
ยาแก้วนะ หรือหรือวัดตัวนี้
จอม
อืมชาบางคนแล้วเป็นเห็นอะไรเนาะ
ไปไปกับไปเหมือนมันคำพันกับปิดวัดปิดวาอีกแล้ว
เออไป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  ไปขี่ขี่รถไฟกัน
ไปบอก เอาไปแล้ว ไป
เราให้หิวอ้อยอยู่แล้ววะ
อืมเนาะแอบก็ได้ฮะปากกสิพากินน้อยยำเล่าก่อน
เห็นนักกินแต่แซ่บบ่
แม่นยำบุบวับ
บ่บอกเพิ่นบ่
นี่คืออะไรวะ เดี๋ยว โอ้ใช่
ไปหน่อยน้ำน้ำน้ำลำก็หวานแล้ว
อ่าสบายไปนอน
เอาเหอะเอาโอเคพี่น้องกำลังสิพาสบายเมื่อ
เอาแล้วแม่เสื้อเชียวของเจ้านะ
เมื่อเบิ่ง
ไปอ้อย
ทางหูทางตาบ่เห็นให้เถิดว่ะอยากเฮ็ดให้สบายใจให้เถิดคือว่าลูกน่ะมาอยู่นำ
จะเฮ็ดหยังนะเอ้ยไป
เอามาที่
นี่บ่
แม่น
แต่ปักใส่เมื่อวาน
เพราะว่าสบายเห็นคือเด็กน้อยว่ะ
ทูบบ่เล็ก
ทุบแล้วนี่ทุบจะเหล็ก
ขึ้นแล้วเปล่า
บ่แม่นเหล็กไก่ทุบ
คือเลย
เล็กสี
ทุบ
เออ
ทุบจะเหล็ก
ยังเห็นอยู่บ่เงินเพิ่นนั่นหาที่พันนั่นนั่นได้ให้เพิ่นอยู่บ่วานนี่ให้เพิ่นอยู่ยังเห็นอยู่บ่ครบอยู่บ่เงินเพิ่น
ยังอยู่ เมื่อเบิดเลยบ่
อันเราบ่ไปซื้อ
อือฮึอากาศ
ตกคืน
ไป
ฮะ
ว่าซั่น
หมดแล้วเงินนะ
โอเคพี่น้องเอ้ยตอนนี้กา
แต่เราเบิดแล้ว
อ่า
เกียมเตรียมสิไปแล้วพี่น้องเอ้ย
ไปไป
บาทนะ
ไป ไปขึ้นรถ
ฮะ
เดี๋ยว
ซะนะ
ขึ้นรถเตรียมไปพี่น้อง
เสียฮะ